Hey.
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายการบัวศรี is Happy ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าแขกรับเชิญคนนี้ของเราจะเป็นใครจะเป็นผู้โชคดี หรือว่าจะเป็นเหยื่อในรายการบัวศรี is Happy ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เสียงคุ้นมากจ้าฮัลโหลโมค่ะอ้าวใส่หน้ากากทำไมอ่ะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
โมโมอยู่ร้านดอกไม้อ่ะ
อ๋อ วันนี้อยากกินอะไร โอ๊ย ได้ทำกับข้าวให้โมกินรอบสองแล้วเหรอเนี่ย ฝีมือพัฒนาไปหรือยังนะ <laughs> จะกินได้ไหมนะ
อยากกินคาโบนาร่า
คาโบนาร่าสปาเกตตี้อะเหรอ
ใช่
โมทำเป็นเปล่า โมทำเป็นเปล่า
ก็เคยทำแต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าทำเป็นเปล่าอ่ะ
อะ
สอนสอนได้เปล่า
ถ้าถ้าโมทำเป็นก็มาช่วยสอนด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยโอเค อี พี นี้เราจะไม่เลิกลาก <laughs> สิ่งที่เราสั่งมาก็คือ
เส้นสปาเกตตี้นะคะ หอมใหญ่ พาเมซานชีส ครีมสดค่ะ แค่นี้เลย
ไข่ไก่แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆมีอยู่แล้ว โอเค พร้อม เตรียมของแล้ว มันต้องใส่หัวหอมปะ
ไม่ต้องไม่ต้องมันแค่ใช้แค่ไข่ไก่เกลือพริกไทยเส้นแล้วก็เบคอน
เกลือ เกลือ พริกไทย เส้น เบคอนอยู่ไหนอะ
อยู่ตู้เย็น
เบคอนหรือว่าแบบ
อ๋อ
เบคอนหรือแฮมก็ได้
แต่เราเคยทำเส้นสปาเกตตี้มาแล้ว เราพอมีความรู้บ้างเล็กน้อย
เมนูนี้เขาเราขอตั้งชื่อว่าคาโบนาร่าสัญชาตญาณใช้สัญชาตญาณทำกันเถอะ
หั่นประมาณแบบนิ้วหนึ่งอ่ะ
เป็นเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆ หรือเป็นเต๋า
เรียกว่าอะไรดีอ่ะแบบหั่นหั่นไปเลยอ่ะ
หั่นไปเลยเอาแผ่นหนึ่งพอไหม
หั่นขวา เออสองก็ได้
ชอบกินเยอะ
ใช่แล้วก็ซ้อนกันไปเลยพี่บัวมันจะได้ทีเดียว
ๆ อ๋อ ตัดทีเดียวใช่ไหม โอเค
ใช่ มันต้องใช้น้ำมันจากเบคอนอะเป็นเป็นน้ำมันในการผัด
อ่าฮะ
อันนี้มีชีสใช่ปะ
มีพาเมซานชีส
โอเคถูกละ
นิ้วหนึ่งอย่างนี้เลยเหรอ เป็นแผ่นใหญ่ๆเลยเหรอ
ใช่ เพราะเดี๋ยวมันหด
อ๋อ วันนี้เราแบ่งหน้าที่กันนะ โมบอกนะ แล้วเราจะทำตาม
โอเคแต่นี่กังวลใจเรื่องแยกไข่แดงมากเลย
ต้องแยกไข่แดงด้วยเหรอ
ใช่ใช้ใช้ไข่แดงล้วนสามฟองไข่ไข่ปกติหนึ่งฟอง
ไข่แดงกี่ฟองนะ
สาม
สามเลยเหรอ โอ้ my god
เยอะอ่ะอ่ะงั้นงั้นเอาเอาแค่สองก็พอก็ได้
ไข่แดงไข่แดงสองแล้วมีไข่ขาวด้วยเหรอ
ใช่ไข่แดงล้วนสองแล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองที่ไม่ต้องแยก
โอเค เราจำได้ว่าเราเคยดูดูแบบวิธีการแยกไข่แดงโดยใช้ขวดดูดอะวันนี้ลองไหมลอง
ได้แต่ปกติโมใช้เปลือกไข่นั่นแหละแยก
โอ้โหโม แตกเหอะ แค่ต่อไข่ให้ไม่แตกก็ยากแล้ว แยกไข่แดง ต่อก่อน รอด คือจำได้ว่ามันทำได้อะต้องบีบเหรอ ยังไงวะ โมง่ายมาก เราว่าเทปนี้มันจะต้องดี คิดเอาเองจากการดูดไข่
ไข่อีกฟองลงไปในนี้เลย
โอเค
ไม่ไม่พี่บัวพี่บัว
ทุกคน ฮะ ไม่ทันแล้ว
ใส่ลงไปในนั้นเพราะไม่งั้นเราจะกะไม่ได้ไงไม่เป็นไรเอางี้งั้นนะงั้นเอาสูตรสูตรสูตรแรกเลยสูตรแรกเอาไข่แดงเนี้ย
อ่ะ
เอาไข่แดงเนี้ยลงไปใส่ดูดดูดออกมาดูดออกมาเลย
ไข่แดงแตกไปแล้วอ่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรดูดได้ดูดได้ดูดได้
อ้าว ไม่เหมือนที่คิดไว้แล้วอ่ะ
เอาเท่าที่ได้อ่ะ
ไม่ได้แล้ว
เอาช้อนตักได้ปะ
<laughs> โอเค เอาแค่ไข่แดง
เอาเท่าที่ได้เอาใช่เอาเท่าที่ได้ไม่เป็นไรเลย
โอเค แล้วก็ตอกไข่อีกหนึ่งฟอง ใส่เข้าไปเลย วับ
เอาเอาพาเมซานชีสอะมาใส่มันมันไม่ได้มีปริมาณตายตัวจริงๆแล้วอะ
อ่ะฮะ
ลองลองใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะอะ
โอ้เยอะมาก นี่นะ
อือฮึ
สองช้อนโต๊ะ โอเค
โอเคแล้วก็คน
จะเป็นก้อนๆ นิดหน่อย
ไม่เป็นไร
อ่ะ
แล้วก็ใส่เกลือพริกไทยเกลือเกลือหนึ่งหยิบมืออะคือมันกะยากอะพี่โบโมโมเป็นคนไม่ได้มีอาหารที่มีสูตรอะพอแล้วพอชีสก็เค็มอยู่แล้วนิดเอาครึ่งหนึ่งอ้าไม่เป็นไร
โอเค เอาออกได้ เอาออกทัน
เอาออกนิดนึงโอเคแล้วก็ใส่พริกไทยลงไป
ใส่พริกไทย พริกไทยนี้นะ
อือฮึกลายกลายเลยลงไปเลย
พอแล้วแหละ
โอเคแล้วก็ต้มต้มน้ำให้เดือดก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าต้มพร้อมเส้น
โอเค ต้มเส้นก็คือประมาณหกนาทีป่ะ
ใช่แต่ว่าต้มน้ำให้เดือดก่อนต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่เกลือ
โอ อ่ะฮะ
แล้วค่อยใส่เส้น
โอเค ได้ เริ่ม
เส้นเส้นมันปริมาณเท่าไหร่อ่ะ
เส้นมันห้าร้อยกรัม
เอาแค่ร้อยเดียวพอ
โม
กะ เอาค่ะเอา หารห้า มันมันไปกับกับไอ้ไข่ได้ปะแบบประมาณอะหนึ่งพอชั่นอะไหวปะ หรือว่าอีกนิดนึงก็ได้
ก็น่าจะได้อยู่นะ ไม่รู้ไม่ไม่เคยทำเลยไม่รู้
ไม่เคยตกเหมือนกัน
<laughs> ระหว่างที่เราต้มเส้นอ่ะเราก็ผัดเบคอนได้เลยเนาะถูกปะ
ได้ได้แต่ว่าพี่โบจะแยกสมาธิได้หรือเปล่า
ลองดูไม่ลองไม่รู้ เป็นคลาสออนไลน์ไงต้องทำแบบให้มัน
เอาครีมออกไปเลยคาโบนาร่าปลอมเราไม่ใช่ครีม
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้สูตรดั้งเดิมต้องใช้ไข่ล้วน
หรอ ก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นวิธีการแบบอเล็กที่เคยทำเพราะตอนเทปของอเล็กอ่ะก็คือ เล็กให้ใช้หนังไก่ในการเอาน้ำมันออกมา
อือหือ
แล้วก็ค่อยแบบผัดเครื่องลงไปก็คือใช้น้ำมันจากเนื้อสับอ่ะอันนี้ก็เป็นเบคอนก็คงจะแบบได้น้ำมันจากเบคอน
ใช่
มาแทน ได้แล้ว
อ่าปั่นเส้นลงไป
ใช
เราเอาเอาไว้เอามาจับเวลาด้วยนะ
่ ฮะ
ทำอย่างเงี้ยทำแบบให้มันให้มันจะแบบหมุนอะ
อย่างนี้เหรอ
เออได้เออ
หรอวะ
เออ ผ่านไปไม่เป็นไร
พี่น่าจับเวลาให้หน่อย
เอากี่นาทีครับ
เอาหกนาที
หั่นลงไปเลยก็ได้
จานสั่งได้ เฮ้ยอามีเสียงอามีเสียง
พี่บัวพี่บัวทำทำทีเดียวเลยโอเค
อุ๊ยภูมิใจอ่ะที่เอาลงกระทะแล้วมันมีเสียงอ่ะ
เสียงฉ่าโมชอบมากเลยอะ
ใช่
พี่บัวถ้าโมอยากถ้าโมอยากกินของยากๆอะ หมดไม่อะโบเอง
อาทิเช่นอะไรอ่ะ
แกงเขียวหวานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหโมอาหารไทยแต่ก็คือถ้าโมอยากกินเราก็ทำให้ได้คือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าปฏิเสธอยู่แล้วคือถ้าแขกรับเชิญอยากกินอะไรเราต้องทำให้ได้ มันก็ดูข้าวของไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ
ไม่มันง่ายมากจริงแล้วอะแบบใช้เวลาน้อยมากๆอะ
อ่าฮะ สงสารเหรอเลยคิดเมนูง่ายๆให้ทำอ่ะ
ไม่โมอยากกิน ไม่ได้กินนานละ
กินได้หรือเปล่า
จริงๆจริงๆอยากเวอร์แบบใช้ชีสสดเวอร์อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
เฮ้ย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 น้ำเดือดทำไมมันฟูฟ่อนขนาดนี้อ่ะ
ลดลดไฟเหลือเหลือเจ็ดเดี๋ยวบอกขั้นตอนคร่าวๆไว้ก่อนก็คือเดี๋ยวพอเส้นสุกอะต้องเอาเส้นอะ ออกมาสับสับปัดน้ำอะแล้วก็ใส่ลงไปผัดพร้อมเบคอน เคยทำ
ว้าย ดีดีแล้ว
มันดีเหรอ เบคอนเลี้ยงไฟไว้ที่สองก็ได้ เพราะว่ากลัวกลัวมันต้องมาเริ่มไฟใหม่ไงมันไม่ได้เหมือนเตาแก๊สอะ
เบคอน เออใช่ใช่
เส้นเป็นไงมั่ง
เดี๋ยวชิมให้ไหม
ใช่เส้นต้องไม่นิ่มเกินนะเพราะเดี๋ยวต้องเอามาผัดอีกแล้วมันเดี๋ยวมันจะเละ
เฮ้ยเขาว่า เขาว่า
ทีแล้วนะ
หกแล้วหกแล้วงั้นปิดเลยนะโอเคแล้วก็ใส่ olive oil เข้าไปหน่อยนึงเนาะ
นิดนึงก็ได้
พอไหมอ่ะ
อ่าเป็นแบบพ่นเป็นแบบสเปรย์ไปอีกแล้วก็เอาส้อมมาคลุก ไฟเบคอนยังเปิดอยู่ปะ
เปิดอยู่นั่นมัน
โอเคเนี่ย ใส่ใส่เส้นลงไปผัดเลยตอนเนี้ย
ฮะใส่เส้นเลยเหรอเราค่อยใส่ไอ้นี่ทีเดียวใช่ไหม
ใช่ ลงลงไปผัดเลยตอนนี้
อ่ะโอเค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  เยอะแล้วนะโม
อืมเอาเอาที่กะที่โมกะเพราะโมโมดูไม่ออกอ่ะมันมันเนี่ย
หรือเอาหมด
เนี่ยเท่านี้ก็ได้
อ่ะเนี่ยเหลืออีกหน่อยนึงเอาให้หมดเลย อืม
ควันขึ้นยัง
อืม ก็หอมอยู่นะ หาต้องรอควันขึ้นเลยเหรอ
ควันขึ้นปะ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นขึ้นมีควัน
โอเคแล้วก็ปิดปิดไฟได้เลย
ปิดไฟได้เลย
ปิดไฟแล้วก็ ยกยกกระทะออกจากตรงนั้นแล้วก็เท ไข่ ลงไปแล้วก็ใช้ที่คีบอะคลุก
อ่ะ อ่ะฮะ เทเลยนะหมดถ้วยเลยนะ
เทเลยพอใช่หมดเลยแล้วรีบคลุกนะ
อ้าวกระเด็น นี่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 
พี่พี่โมรีบคลุกอยากให้ไข่มันสุกติดกระทะเป็นแผง
เฮ้อเฮ้อยังไงอะ
คลุกให้เข้ากันปุ๊บแล้วก็เทใส่จานได้เลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันเป็นก้อนๆอยู่นะหน้าตาไม่ค่อยสวยงามเลยอะโม
ไข่มันสุกใช่ไหมมันเป็นแผง
มันมีความเป็นก้อนๆไม่รู้ว่าก้อนชีสหรือก้อนไข่หรืออะไร สักอย่างเสร็จแล้ว ก็ถือว่ารวดเร็วอยู่นะนี
ใช่เมนูรวดเร็ว
่ ได้งั้นเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวใส่กล่องแล้วเอาไปส่งให้
โอเคฮะ
โอเค
รอชิม
ได้เลย เดี๋ยวโทรหาอีกทีนึงบ๊ายบาย
ไป
ใช่ไหม
ไม่มั่นใจรสชาติเลยอะ แต่ว่าก็ทำตามจานโมบอกนะนี่ไม่ได้ทำอะไรเองแบบใส่อะไรเข้าไปเพิ่มนะนี่โมบอกเลยสูตรโมขอแอบชิมก่อนก่อนส่งไปเพราะยังไม่ได้ชิมเลย
เป็นไงอ่ะ
มันมีรสชาติเลย จนไม่สุกด้วย เราจะส่งให้เขาแบบนี้จริงเหรอ เราลองทำใหม่ดูไหม เรายังมีเวลาอยู่นะ น่าจะต้องใส่เส้นน้อยน้อยกว่าเดิมเพราะว่า มันแค่ไข่สองฟองเอง ใครอ่ะ
ไรเดอร์เปล่า
ฮะ
แมทเปล่า ไม่ใช่ดิแมทจะขึ้นมาข้างบนได้ไง
ใครอ่ะเดี๋ยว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 
เออหรือข้างนอกมาเคาะเพราะว่าแบบ หินเนาะ
เอ้ยทำไมมองไม่เห็นวะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลเฮ้ย เฮ้ยมาทำไมอ่ะ
มาชิมไงไม่ต้องส่งแกร็บ
ยังแอบทำมันใหม่อยู่เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะมันไหม้เหรอ ทำไมมันเป็นไรอ่ะ
แค่ลองชิมเองแล้วกัน
มันกินไม่ได้เลยเหรอ จริงเหรอ
ลองลองชิมเองแล้วกัน
มันเค็มเหรอหรืออะไร
อ่านชิม
คืออยากรู้ทำไมอ่ะมันมันมันหนักเหรอ
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวล้างส้อมให้ก่อนโอ๊ยเอาทำอะไรไม่ถูกเลย
เออ
โอ๊ย ชีสมันเป็นก้อนด้วยอ่ะ
ใช่มันน่าจะเย็น
อ่ะเอาช้อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ น่าจะเย็นทำไมอ่ะมันมันดูไม่ได้แย่เลยนะ
แล้วหน้าตามันไม่แย่หรอ
ไม่เราไม่ได้เอาสวยไง กลัวหมายถึงว่า
ทุกคนก็
กลัวที่ทุกคนแบบลุ้นระทึกอ่ะ
เราก็กลัว
คือชิมแล้วใช่ปะชิมกันแล้วถูกปะ
ชิมแล้ว
เขาสองคนนะแต่กล้องละ เราไม่ได้ชิม
ไม่มีใครได้ชิมโมได้ชิมเอง
มันแข็งแค่นั้นเอง
มันแข็งแปลว่า
มันแข็งแบบว่า
เส้นมันไม่สุก
เส้นมันไม่สุก อืมแค่นั้น
แล้วรสชาติอ่ะ
เผ็ดแบบปกติอะแต่เค็มมันยัง
นี่ นี่เค็มหมอโมจืดมากเลยนะ
จริงเหรอโมเป็นคนลิ้นจืดอะหมายถึงว่าโมไม่ค่อยกินอะไรปรุงแต่งอะ
เธอหันไปมองหน้าลูกศิษย์เธอดิ
ทำไมอะ
เขาชิมอยู่คนเดียว ลูกศิษย์เธอนอยมาก
อ๋อแล้วเขาก็ตัดสินใจอยู่คนเดียว ไม่นี่โอเคแล้ว
คือข้างในยังเป็นไตอยู่เลยอ่ะ
ใช่แค่นั้นแต่ว่ารวมๆอ่ะดีแล้ว หลังจากที่ได้ชิมนะคะคือรสชาติองค์รวมอ่ะดีแล้วแต่ว่าหักคะแนนสามคะแนน ที่เส้นไม่สุกเพราะเส้นคือเมนหลัก เท่ากับเจ็ดเจ็ดเต็มสิบสำหรับคนทำครั้งแรกโมถือว่าโอเค
โอเค
ไม่ต้องต้มใหม่แล้ว ความร้อนเตาของแต่ละบ้านมันไม่เท่ากันไง
อืม
มันต้องดูเอง
โอ้ไม่งั้นก็จะได้อร่อยกว่านี้นะเพราะว่ารสชาติโอเคแล้วแต่แค่ไม่สุกโดนหักสามคะแนนเลยอ่ะ
เตาผิด โอเคกินได้
ปกติก็คือเคยไปแต่รายการโมมน Happy Girl ไงวันนี้โมแบบมารายการโมสีด้วยก็แบบว่าขอบคุณมากเลย
อ่า
ค่ะก็ยังไงถ้าชอบนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง hubsub Official ด้วยนะคะในรายการบัวศรี is Happy ค่ะและ
โมมน Happy Girl ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ